ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกล่องเหงครับผม
ตีตาย เล่งหงครับ
จะพามารู้จักกับอีกหนึ่งร้านอร่อยนะนิก
ครับ
ชื่อว่าร้าน Koyama Yakiniku นะครับเป็นร้านปิ้งย่างเตาถ่านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับกับเมนูบุฟเฟ่แบบจัดเต็มเปิดมาแล้วกว่า สิบสาม ปีตอนนี้มี สาม สาขา แล้ววันนี้เราอยู่ที่สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้น สี่ ร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะครับนิก
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูของที่ร้านนะครับเป็นวัตถุดิบส่งตรงมาจากฟาร์มแน่นอนเลยนะครับและตัวน้ำจิ้มที่นี่นะครับเขามีทีเด็ดถึงหกสูตรน้ำจิ้มด้วยกันนะครับวันนี้ที่เรามาแนะนำเลยคือพรีเมียมเมนูเซตนี้นะฮะหนึ่งท่านเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทเน็ตและสามารถทานได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับ
นี่เขาบอกว่าซุปเปอร์สตาร์นี่ไม่ได้มีบ่อยนะ
ครับ
ถ้ามาถึงเจอช่วงที่เขามีเนี่ยเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า บาทจัดเลยนะครับ
เรียกว่าตามฤดูกาลบางทีของสดก็มีของสดก็ไม่มีถ้ายังไงใครเดินทางมามีก็จัดกันได้เลยนะครับ
ตามฤดูกาล มารู้จักกับเมนูที่เวลามาที่นี่แล้วต้องสั่งเลยดีกว่าวันนี้
จัดไป
เมนูแรกครับนั่นก็คือเมนูหอยไทรากิซาซิมินะครับ
นี่
โชยุวาซาบิมีพร้อม นี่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 
อืม
กรอบ
กรอบ
เด้งดึง
มากแล้วก็สด
สด
ไม่มีกลิ่นคาวอันนี้คือตอบโจทย์มากต่อไปเดี๋ยวนี้จะแนะนำเป็นเนื้อนะนี่ครับเนื้อลิปอาย
ย่อยแล้ว โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆหนึ่งคำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหน่อย
อืม
ดีไหมดีไหม
โห ตัวเนื้อเขาเนี่ยทาซอสมาเยอะมากนะมันจะมีรสชาติหวานเลย
ราดซอสมา อืม
น้ำจิ้มเนี่ยนะมันทำให้ตัวเนื้อกับกลิ่นเนื้อเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากเลยนะ
ใช่แล้วผมโคตรชอบเลย
เนอะ
น้ำจิ้มดีแล้วก็มีให้เราเลือกกินได้หลายอารมณ์อ่ะมีกิมจิมีมี
มีกิมจิมีผักเครื่องเคียงให้กินดีราคาห้าร้อยกว่าบาทจัดเต็มสุด
โอ้ยเริ่มต้นแค่สี่ร้อยกว่าบาทก็มี
ๆเออ
มาได้เลย
เอาป้ากินหมูเขาหน่อย
มานี่เลยหมูโทโร่ครับผม
นะนี่เป็นหมูที่มีผ่านการราดซอสสูตรพิเศษของทางร้านมาแล้ว
กินแบบยากินิกุก็มีผักให้ห่อ ดีมาก อืมโอจิ
โอชิ
โอจิเดส
ถึงว่าทำไมร้านเขาเปิดมาได้สิบสามปี
เออ
อาหารเขาอร่อยนะ
ดีมาก
ถ้าใครถูกใจนะฮะเรียนเธอเลยฮะที่วันนี้เราพามานะครับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้นสี่นะฮะกับร้านนี้ที่ชื่อว่า Koyama Yakiniku ครับเป็นร้านปิ้งย่างเตาถ่านสไตล์ญี่ปุ่นครับยังไม่หมดเท่านี้ครับเพราะในเบรกหน้าเรามีเมนูเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย
กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงจะแนะนำหนึ่งร้านอร่อยเช่นเคยนะครับชื่อว่าร้าน
ตีตาย
Koyama Yakiniku นะครับ
ครับ
เป็นร้านปิ้งย่างเตาถ่านสไตล์ญี่ปุ่นเป็นบุฟเฟ่จัดเต็มเปิดมากว่า สิบสาม ปีวันนี้ร้านที่เราแนะนำนะครับอยู่ที่สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้นสี่ครับร้านก็เปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะครับราคาดีดีเมนูอร่อยเพียบเลยครับผม
วันนี้เนี่ยนิกมีโปรโมชั่นดีๆครับจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์บอกแล้วนะคอร์สนี้ดีจริงๆเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยจะมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีสิบท่านไปเลยรอฟังนะครับ
บอกเลยนะครับถ้ามาที่ร้านแห่งนี้มีหนึ่งเมนูที่คุณต้องสั่งมากินให้ได้นั่นก็คือเมนูคอมันยองครับผม
นี่เลย
นี่แล้วก็ใส่กับผักอย่างนี้นะ กินเข้าไปเนี่ยโอ้โหคุณเอ๋ย
เป็นคอหมูที่กินไปแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ผิด
อืม
น่าจะโดนซอสเคลือบจนมันมันไม่ได้นิ่มจนเหมือนมันหมูธรรมดา
อืม
มันเซ็ตตัวแล้วเหมือนเป็นเนื้อเลยอ่ะมัน
มันมีความเด้งดึง
อืม
ท่านผู้ชมไม่ต้องอิจฉาเราพ่อลูกเล่งหงนะ
ใช่
คุณสามารถสตาร์ทรถมาที่ร้านแห่งนี้ได้เลยวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ร้านก็เปิดทุกวันครับอยู่ที่ชั้นสี่ซีคอนสแควร์นะครับผมเปิดตามเวลาห้างเลย
ครับผม
สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะครับมาที่ร้านแห่งนี้ Koyama Yakiniku นะครับต้องสั่งเซ็ตพรีเมียมเมนูราคา ห้าร้อยสามสิบเก้า บาทเน็ตมากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย
อย่างที่บอกไว้นะฮะว่าท้ายรายการของนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมดีๆครับจาก Princess Wellness Center สาขา Town in Town ของเรานะฮะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีทุกสัปดาห์เลยนะมามอบโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายครับ Oxygen Therapy สำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับทดลองไปใช้แบบฟรีๆเลยครับจองคอร์สหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at around the world ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และสูตรขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada นะครับ search ไปที่ Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok search ไปเลย Herbal House ครับผมและร้านนี้อร่อยจริงๆครับพ่อลูกเล้งผมขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ